เรื่องมันจังออกมานั่น ช่วงวิดีโอจบเม็ดพอออกมาว่าจาวัน ตี 9 ตี 11 ตี 10 11 12ก็โตมารูปแล้ว
แต่ไม่จัดขายเอามือเอาเลยไป
ประกันไปเดียวก็
เอออะไรอะไรเอาเลย ตอนห้าวก็เดียว
มันทำเป็นวิดีโอเลยวันแต่ว่า
เนี่ยน้อง กินได้แล้วก็มัน กินกัน
มันต้องว่าลำคาญขาดไว้นอนนี่
เนี่ยเราอยู่ที่นี่ว่าวันเย็นๆไปเล่ไปตามที่บ้านนั่นได้หมายเลยแบบนี้ มันตรงหมายเลย
แบมลงไปอะไรนะ
แต่บัวได้เอ็ดเลยยังอ่ะ
กันนะแบมนะ นี่รังเดียวว่าใต้ลงไปอ่านกัน นู่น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 ดาเบิร์นแบงเลยแหลกลงดู
อ่า ก็ทำวิดีโอน้องเลยวันนั้นนะ ผากระไดเล่ม เล่มมึงมายืนผาตรงนี้หน่วยทำวิดีโอเลยแต่มึงก็แรงปืนเลย